สวัสดีครับผมกำธรนะครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตงานตัวใหม่ให้ดูนะครับ ลูกใครจานใครฝาใครก็ได้นะครับ เรารู้หมด อ่าเต็งห้าเต็งสามครับกักห้าสามครับอ่า อ่าสามสี่ห้านะครับโลนะครับ อ่า ลูกใครจานใครฝาใครก็ได้ เรารู้หมดนะเราไม่ต้องไปเอามันทุกตานะบอกไว้ก่อน กักห้าสามครับ ห้าสี่สี่ครับอ่ามาตัว เราไม่ต้องไปเอามันทุกตานะบอกไว้ก่อนนะขยายโลขยาวนั่งหลายเปิดครับ เราเราไม่ต้องไปเอามันทุกตาครับอ่าจังหวะ เราไม่ต้องไปเอามันทุกตานะต้องบอกให้ อ่าอ่ากักหกไปเอี่ยวครับ ออกเอี่ยวห้าห้าครับอ่ะถูกตัวหนึ่ง เราไม่ต้องเอามันทุกตานะครับ อ่า อืม อ่าลูกนี้ต้องเต็งหกครับอ่า หกหกห้าครับอ่า พี่กำธรบอกก่อนไม่ไม่ต้องไปเอามันทุกตาครับเดี๋ยวมันสะดุ้งครับบอกไว้ก่อน อ่าไม่ต้องไปเอามันทุกตาแล้วเดี๋ยวมันสะดุ้งครับจานวัดดวงฝาวัดดวงลูกวัดดวงจานใครก็ได้ฝาใครก็ได้ลูกใครก็ได้ ลูกขาวใสรู้หมด อ่าผมอ่าเต็งสามนะ กักสี่สามก็ได้แต่ผมชอบเต็งสามมากกว่า อ่าเต็งสามนะเนี่ยสามสองสาม ฝากไว้ด้วยครับจานใครลูกใครฝาใครก็ได้ครับเรารู้หมดนะครับอ่าเราอ่าพี่กำธรก็จะสอนเทคนิคนะครับอ่าต้องบอกก่อนนะเป็นเทคนิคนะครับใหม่ล่าสุดสองพันยี่สิบสามนะครับ อ่าสนใจก็ติดต่อมาได้ครับเบอร์ผมก็ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์นะครับอ่าเราก็รับสอนนะครับถ้าเรียนทางไลน์ครับอ่าสอนทางไลน์ได้ครับบางคนบอกว่าพี่กำธรไม่มามาไม่สามารถมาได้ครับก็เรียนทางไลน์ครับเรียนทางไลน์ก็ได้เราสอนจนสอนจนคุณเป็นน่ะอ่าว่าอย่างนี้นะ นี่ครับฝาวัดดวงครับจานวัดดวงลูกวัดดวงครับลูกใครก็ได้ให้มันเป็นขาวใสอย่างเดียวครับ อ่าบอกก่อนครับ อันนี้หลายคนถามว่าพี่กำธรอันนี้มันใช่เปิดตีนดูหรือเปล่าไม่ใช่เปิดตีนดูครับถ้าเปิดตีนดูก็ต้องเขย่าไปอย่างนี้ครับเนี่ยอย่างนี้ถูกไหมอย่างนี้เขย่าอย่างนี้อ่าอย่างเงี้ยเขย่าเงี้ยอันนี้อาจจะเป็นเปิดตีนดูครับเนี่ยอันเนี้ย เนี่ยถ้าเขย่าเงี้ยเขาเรียกเปิดตีนดูแต่อันนี้มันมันมันไม่ใช่นะครับอ่าต้องบอกก่อนนะครับมันคนละหลักการ หลักการและเหตุผลเนี่ยถ้าถ้าเขย่าเงี้ยตอนนี้เขาบอกให้พี่กำธรเปิดตีนดูว่าอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยใช่ครับเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยใช่ครับ อ่าเต็งสี่ไปล้านหนึ่งถ้าไม่มีสี่ผมเลิกขายไฮโลเลย อ่าสี่สามหกนะครับอ่านี่เขาเรียกการเปิดตีนดูครับแต่ว่าเทคนิคที่ผมจะสอนไปเนี่ยมันไม่ใช่เทคนิคการเปิดตีนนะครับต้องบอกก่อนเป็นเทคนิคใหม่ล่าสุดสองพันยี่สิบสามนะครับอ่า ฝากไว้ด้วยนะครับพี่กำธรฝากไว้ด้วย อ่า อะไรไม่ชัวร์เราไม่ขายอยู่แล้วหรือว่าอะไรที่ไม่ชัวร์เราก็ไม่ไม่มาสอนนะบอกไว้ก่อนนะครับ อ่าต้องต้องชัวร์ครับอ่าบอกไว้ก่อนนะครับ ต้องชัวร์ครับถึงถึงเราจะมาสอนครับอ่า อันนี้ไม่ชัวร์แล้วก็ผ่านไปครับบอกไว้ก่อนสี่ห้าหกเลยครับจิ้งจกยัดไส้ ถ้าบอลออกงี้กรี๊ดเลย อ่าน่าจะกักหกกับเอี่ยวนะผมดูกัน อ่าอันนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่อ่า อันนี้ไม่ใช่นะอ่าเดี๋ยวดูอ่ะ อ่า อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ต้องเป็นอ่า ที่นี่นะต้องเป็นสามอ่า สามอ่ามันเป็นเทคนิคคนละแบบนะห้าสามสาม ต้องบอกก่อนนะครับอ่า มันถามว่ามันพลาดได้ไหมถามว่าพี่กำธรพลาดได้ไหมมันก็พลาดได้แต่ว่า คุยกันตรงถามมันพลาดได้พลาดพลาดได้อ่า เราถามว่า ถามว่ามึงมึงเล่นก็เอาเอาทีชัดๆเนี่ยเข้าใจป่ะ อ่าถ้าถ้าเราไม่ชัวร์แล้วก็ผ่านไป ก็อย่าไปเอาแค่นั้นเอง อ่า หกสี่สอง ไม่ชัวร์ก็อย่าไปเอาแค่นั้นนะครับ อ่าเต็งหกครับเต็งหก อ่า เต็งหกผิดมีไหมอ่าพลาดไปทีนะ ต้องบอกมีพลาดได้นะครับต้องมีพลาดได้ครับเพราะว่า อ่า มันเป็นวัดดวงครับต้องบอกก่อนมันเป็นวัดดวง ไม่ใช่ว่าจะถูกทุกตานะครับพี่กำธรไม่ไม่มีมโนนะว่าไอ้พี่กำธรต้องถูกทุกตาไม่จำเป็นครับ อ่า ตอนนี้กักหกเอี่ยวครับ กักหกเอี่ยวห้าสามเอี่ยว มันมันไม่จำเป็นต้องถูกทุกตานะเดี๋ยวบอกไว้ก่อนนะครับแต่ว่าเล่นเล่นไปก็ค่อยเอามันก็ได้ กักหกเอี่ยวครับอ่าแต่มั่นใจเต็งหกมากกว่านะ นี่ เห็นไหม ฝากไว้ด้วยนะครับอะไรไม่ชัวร์เราไม่ขายนะนี่มันเทคนิคใหม่ล่าสุดนะครับสองพันยี่สิบสามนะบอกไว้ก่อนนะครับลูกใครจานใครฝาใครก็ได้บอกไว้ก่อนนะครับลูกใครจานใครฝาใครก็ได้ เรารู้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ เราไม่ต้องไปเอามันทุกตาครับผมก็รับสอนนะครับสอนมันก็เบอร์เพลผมก็โทรมาได้นะครับ อ่าทุกรายได้ที่ได้จากพวกคุณนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับผมเอาไปให้น้องหมานะครับมาบอกไว้ก่อน อ่าผมยาวไปให้น้องหมานะครับอ่า นะฝากไว้ด้วยนะครับใครดูคลิปนี้แล้วก็ติดต่อพี่มาได้นะครับถ้า Facebook ก็กำธรสีเหลืองครับอ่าเข้ามาคุยในในกล่องข้อความได้ครับ อ่าถ้าไลน์ก็เนี่ยครับไลน์เปลี่ยนชื่อเป็นณเดชน์นะครับอ่าผมบอกไว้ก่อน ใครดูอยู่อ่ะ อ่าผมอะไรไม่ชัวร์ผมไม่ขายอยู่แล้วเขารู้กันอยู่ทั่วประเทศ อ่าผมไม่ผมขายชื่อเสียงของผม ฝากด้วยนะครับ